ควีวิน เคเลเฮอร์จากยอดดาวยิงระดับเยาวชน สู่อนาคตจอมหนึบลิเวอร์พูล ตอนเด็กเป็นกองหน้ายิงกระจายก่อนแจ้งเกิดพาลิเวอร์พูลชนะอาแจ็ก อะไรที่ทำให้ควีวิน เคเลเฮอร์กลายเป็นผู้รักษาประตูอนาคตไกล ไปติดตามกัน ก้าวที่ 1 มีวันนี้เพราะพ่อให้มาเล่นเป็นผู้รักษาประตูก้าวที่ 2 ได้เหรียญแชมป์ยุโรปแต่ไร้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกก้าวที่ 3 เปิดศึกอาเดรียนชิงตำแหน่งมือ 2 ลิเวอร์พูล ก่อนเข้าเรื่องเรามาทำความเข้าใจกันสักนิดว่าเคเลเฮอร์ชื่อของพระเอกในเรื่องนี้ออกเสียงว่าควิวิน เคเลเฮอร์ตามภาษาไอริชซึ่งเป็นสัญชาติของเขา โดยสกายสปอร์ตนั้นอธิบายว่าชื่อควีวินสำหรับชาวไอร์แลนด์ก็เหมือนกับชื่อเควินของคนอังกฤษนั่นเอง คืนวันที่ 1 ธันวาคมปี 2020 น่าจะเป็นค่ำคืนที่ติดตรึงอยู่ในความทรงจำของคีวิน เคเลเฮอร์ไปอีกนาน เมื่อเจอเกนคล็อปมอบโอกาสครั้งสำคัญด้วยการเลือกเขาลงเฝ้าเสาแทนอลิสซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลที่มีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 เปิดบ้านต้อนรับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมากกว่าที่จะใช้บริการมือสองอย่างอาเดรียนเหมือนหลายๆนัดที่มาผ่านมา แมตช์นั้นถือเป็นหนแรกในชีวิตที่นายทวารหนุ่มชาวไอร์แลนด์ได้สัมผัสกับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยรายการใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปและยังเป็นการลงสนามครั้งแรกในฤดูกาล 2021 อีกด้วย อย่างไรก็ดีแม้โอกาสทองครั้งใหญ่จะมาถึงมือแบบไม่ทันตั้งตัวแต่เขากลับไม่มีอาการตื่นสนามให้เห็นเลยแม้แต่น้อย การเฝ้าเสาเกมที่ 5 ในทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงจบลงด้วยชัยชนะเหนือผู้มาเยือนจากเนเธอร์แลนด์ 1-0 เคเลเฮอร์มีส่วนสำคัญในการช่วยทีมไม่เสียประตูเป็นนัดที่ 4 จาก 5 เกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มซีซั่นนี้ หลังโชว์ฟอร์มเทปไปถึง 4 ครั้งโดยเฉพาะการบินปัดลูกยิงไกลของนุสแซมาซาราอุยที่กำลังจะพุ่งเสียบใต้คานในครึ่งแรก และจังหวะผวาปัดลูกโหม่งจ่อๆของคลาสยานอุสเตล่าในช่วงท้ายเกม ความยอดเยี่ยมของจอมหนึบวัย 22 ปีบวกกับประตูชัยของเคอร์ติสโจนจากการเปิดของเนโกวิลเลียม 2 ดาวรุ่งวัย 19 ปีช่วยให้ลิเวอร์พูลมี 12 คะแนนทิ้งห่างอตาลันตาอันดับ 2 ของกลุ่มที่ทำได้แค่เสมอมิดเทแลนด์ 1-1 อยู่ 4 คะแนนในขณะที่เหลืออีกแค่ 1 นัดก็การันตีเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้ว ผลงานดังกล่าวถือเป็นการแจ้งเกิดอย่างงดงามสำหรับผู้รักษาประตูที่ยังไม่เคยผ่านการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียวโดย 4 นัดก่อนหน้านี้ที่ได้ลงเฝ้าเสาก็เป็นแค่เกมฟุตบอลถ้วยในประเทศเท่านั้น ก้าวที่ 1 มีวันนี้พ่อให้มาเล่นผู้รักษาประตู ที่จริงแล้วเด็กหนุ่มไอริชเคยเป็นยอดดาวยิงแถวหน้าในการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนที่บ้านเกิดของทีมลิงมานส์เรนเจอร์ โดยมีสถิติการถล่มประตูเฉลี่ยฤดูกาลละ 20-30 ประตู แต่แล้วในช่วงที่เล่นให้กับทีมรุ่นอายุ 14 ปี เขาก็ได้เจอกับหัวเลี้ยวหัวต่อครั้งสำคัญในชีวิต เอ็ดดี้ แฮร์ริงตัน อดีตโค้ชจอมหนึบของลิเวอร์พูลในทีมลิงส์มานเรนเจอร์เปิดเผยว่า ตอนนั้นผู้รักษาประตูของเราตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลด้วยเหตุผลบางอย่าง จากนั้นคุณพ่อของเคเลเฮอร์ก็โทรศัพท์มาหาผมในคืนหนึ่งเพื่อแนะนำว่าคุณเห็นด้วยกับผมไหมถ้าจะให้คีวินไปเป็นผู้รักษาประตู วันนั้นผมแปลกใจว่าคุณพ่อเขาคิดอะไรอยู่ เพราะตอนแรกผมเองก็เสียดายหากต้องให้ดาวยิงคนสำคัญของเราเปลี่ยนตำแหน่ง แต่พอพ่อของเขาย้ำนักย้ำหนาว่าให้โอกาสเขาได้ลองสักหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนที่เราจะส่งเขาเราลงไปเฝ้าเสาตามคำเรียกร้องของพ่อ และเพียงแค่เกมแรกที่พบกับสปริงฟิลด์แรมเบิร์สในบ้านของเรา คีวินก็เจอรับน้องทันทีด้วยการโดนยิงข้ามหัวเข้าประตูไปจากลูกเปิดด้านข้างแบบกึ่งยิงกึ่งผ่าน แต่เขาก็ไม่เสียขวัญก่อนจะค่อยๆแสดงให้เห็นถึงความฉลาดในการเล่น และยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูจนเรื่อยมา โดยไม่เคยกลับไปเล่นเป็นกองหน้าอีกเลย จากที่เคยเป็นศูนย์หน้าจอมราตาข่ายของลิงส์มาเลนเจอร์ในลีกคอกเคนเนดีคัพ การแข่งขันฟุตบอลนักเรียนที่ยิ่งใหญ่เต็มไปด้วยเหล่าดาวรุ่งฝีเท้าจัดจ้านมารวมตัวกันมากที่สุดของไอร์แลนด์ เพียงแค่ 4 เดือนให้หลังเคเลเออร์ก็ย้ายพื้นที่ทำการจากที่เคยจบสกอร์อยู่หน้าประตูคู่แข่ง มายืนเป็นปราการด่านสุดท้ายที่หน้าปากประตูของทีมตัวเอง และนั่นคือจุดพลิกผันที่นำไปสู่ก้าวต่อไปในชีวิตนักฟุตบอลอาชีพ ก้าวที่ 2 ได้เหรียญแชมป์ยุโรปแต่ไร้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีก ฝีไม้ลายมือของคีวินในวัย 16 ปีพัฒนาอย่างรวดเร็วจนได้เล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีในปี 2015 ก่อนที่ผลงานจะเข้าตาแมวมองจนได้เซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปีนั้นเอง ก่อนหน้านั้น 2 ปีเขาก็เคยได้รับความสนใจจากแอสตันวิลล่าแล้วก็แบล็กเบิร์นโรเวอร์มาแล้ว แต่ยังไม่รีบตัดสินใจเพื่อรอเวลาที่พร้อมที่สุดก่อน แต่หากนับกันจริงแล้วเคเลเฮอร์ใช้เวลาเพียง 3 ปีในการเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะ ก่อนจะมาลงเอยกับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ ในช่วงปีแรกของเขากับหงส์แดงเจอเก้นคล็อปกุนซือเลือดใหม่ไฟแรงที่เพิ่งสร้างชื่อกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จนสถานเวทียุโรป ก็เข้ามารับงานในถิ่นแอนฟิลด์ต่อจากเบรนแดน ร็อดเจอร์ ก่อนที่ช่วงซัมเมอร์ปี 2018 คล็อปจะหนีบเจ้าหนูคีวินติดทีมไปร่วมทัวร์อุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา และก็ให้โอกาสลงสนามด้วย เมื่อกลับมาถึงอังกฤษในเดือนสิงหาคมเขาจึงไม่ลังเลที่จะต่อสัญญาออกไปจนถึงฤดูร้อนปี 2022 เพราะเชื่อว่าเวลาของเขาในทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่น่าจะมาถึงได้ในไม่ช้า และในฤดูกาล 2018-19 เขาก็ถูกดันขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือ 3 ต่อจากอลิซงเบเกอร์กับซิมงมิยูเล่ ซึ่งการได้ซ้อมร่วมกับนายด่านชั้นยอดของโลกก็ทำให้เขาซึมซับวิชาและยกระดับฝีมือขึ้นมาทีละชั้น จนกระทั่งวันที่ 1 มิถุนายนปี 2019 เคเลเฮอร์ได้มีชื่อบนม้านั่งสำรองในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศที่เอาชนะสเปอร์ทีมร่วมพรีเมียร์ลีก 2-0 คว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 6 มาครองทำให้เขาได้รับเหรียญแชมป์รายการใหญ่ที่สุดในชีวิตมาคล้องคอเป็นเกียรติประวัติให้ตนเอง และเป็นนักฟุตบอลชาวไอร์แลนด์คนแรกในรอบ 11 ปีที่ได้สัมผัสแชมป์รายการนี้ต่อจากจอห์นโอเชที่คว้าแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2008 เป็นคนที่ 12 ในประวัติศาสตร์ ก้าวที่ 3 เปิดศึกอาเดรียนชิงตำแหน่งมือ 2 ของลิเวอร์พูล เมื่อเข้าสู่ฤดูกาล 2021 โอกาสของเคเลเฮอร์อาจจะยังมาไม่ถึง เพราะเขายังมีสถานะเป็นเพียงผู้รักษาประตูมือ 3 เหมือนเดิม โดยในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 4 ซึ่งลิเวอร์พูลบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม อลิซงเบเกอร์เกิดเจ็บไหล่อย่างกระทันหันในระหว่างการวอร์มก่อนเกม แต่คนที่ถูกเลือกให้ทำหน้าที่แทนก็ยังเป็นอาเดรียนอยู่ดี กระนั้นมือสองชาวสเปนกลับไม่สามารถทำให้คล็อปอุ่นใจได้อีกครั้งหลังก่อความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ที่นำไปสู่การเสียประตูหลายหนจนโดนวิลล่าไล่ถลุงหมดสภาพถึง 7-2 เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงต่อเวลาพิเศษของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัดที่ 2 เมื่อวันที่ 11 มีนาคมจนถูกแอตเลติโกมาดริดบุกมาชนะถึงถิ่นแอนฟิลด์ 3-2 ต้องตกรอบไปแบบเจ็บแสบ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคล็อปต้องจัดการกับปัญหาตำแหน่งด่านสุดท้ายของทีมอีกครั้งเมื่ออลิซงเบเกอร์ก็บาดเจ็บขึ้นมาอีก แต่คราวนี้กุนซือชาวเยอรมันตัดสินใจแบบหักปากกาเซียนทุกสำนักด้วยการหันมาใช้บริการของมือ 3 อย่างเคเลเฮอร์ลงไปรับมือกับอาแจ็กแทนที่จะเป็นมือ 2 เจ้าเก่าอย่างอาเดรียน แม้ 3 วันก่อนหน้านั้นผู้รักษาประตูดาวรุ่งจะเพิ่งโดนเจาะตะข่ายไปถึง 7 หนในเกมลีกของทีมสำรองซึ่งลิเวอร์พูลชุด U23 ถูกแมนซิตี้ชุด U23 เสิร์ฟถลุงไป 7-2 เท่ากับที่ทีมชุดใหญ่นั้นปราชัยกับวิลล่าก็ไม่ทำให้จิตใจของคล็อปนั้นหวั่นไหวก่อนจะมอบความไว้วางใจให้ลงเป็น 11 คนแรกตามแผนเดิม หลังจบเกมเจ้าหนูคีวินก็พิสูจน์ตัวเองได้ว่าคล็อปเลือกคนไม่ผิด เพราะนอกจากจะเซฟลูกยากจนทำให้ทีมชนะโดยไม่เสียประตูได้แล้ว ยังแสดงเห็นถึงความนิ่งในการเล่นบอลด้วยเท้า แม้จะโดนผู้เล่นแนวรุกของอาแจ็กซ์เข้ามากดดันในเขตโทษ แต่ก็ยังสามารถออกบอลจนรอดจากการถูกเพรสซิ่งได้ แม้ว่าจะเป็นลูกเลียดพื้นหรือลูกเปิดโด่งก็ตาม สถิติระบุว่าเคเลเฮอร์จ่ายบอลสำเร็จในการเปิดเกมจากหน้าประตูเองถึง 30 ครั้งจากทั้งหมด 42 ครั้ง คิดเป็นค่าความแม่นยำได้ถึง 74.4% นับเป็นตัวเลขที่ดีกว่าอาเดรียน ซึ่งออกบอลแม่นยำแค่ 65% เมื่อคำนวณจาก 3 นัดที่ได้ลงเฝ้าเสาในรายการใหญ่ซีซั่นนี้ เอ็ดดี้ เฮอริงตัน อดีตโค้ชรู้มือเป็นกันอย่างดีแต่อยู่ที่ริงมานเรนเจอร์อธิบายถึงเหตุผลที่ทำให้นายทวารความหวังใหม่ของแดงเล่นได้อย่างเยือกเย็นว่า เขาเคยบอกกับเราว่าเขาสามารถอ่านใจของกองหน้าทีมคู่แข่งได้อย่างทะลุปรุโปร่งเพราะเขาเองก็เคยเป็นกองหน้าที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำในตำแหน่งนั้นมาก่อนทำให้เขารู้ว่าคู่แข่งจะมาไม้ไหนและควรรับมืออย่างไร นอกจากนั้นเขายังใช้เท้าทั้งสองข้างได้อย่างยอดเยี่ยมมาก จากฟอร์มของจอมดึกมือ3ซึ่งคลายความสงสัยในช่วงประกาศรายชื่อก่อนเกมจนหมดสิ้นคล็อปก็เฉลยสาเหตุที่ตัดสินใจเหนือความคาดหมายในครั้งนี้ว่ามันเป็นการ เลือกที่ยากนะเพราะก่อนหน้านี้อาเดียนก็ทำหน้าที่ได้ดี ในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพที่เสมอเชลซี 2-2 ก่อนจะชนะจุดโทษไป 5-4 และอาเดียนก็ช่วยให้เราไม่เสียประตูอีกหลายครั้งนะ แต่เกมนี้เราต้องการความสามารถของคีวินซึ่งเป็นผู้รักษาประตูที่มีพรสวรรค์สูงและยังมีทักษะในการป้องกันประตูที่ดีด้วยเราจำเป็นต้องเลือกเขาเพื่อรับมือเกมเพรสซิ่งของอาแจก เราต้องการความสามารถในการเปิดบอลจากแดนหลังไปยังกลางสนามซึ่งเขาก็ทำได้ดีและเยือกเย็นมากๆแต่สิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินคือการป้องกันประตูซึ่งเขายังทำได้ยอดเยี่ยมอีกอย่างน้อย 2-3 ครั้งเจอร์เก้นคล็อปก็เน้นย้ำผลงานล่าสุดของเคเลเฮอร์ถูกนำมา เรียกร้องให้คล็อปผลักดันขึ้นมาเป็นมือสองต่อจากอลิซงแทนที่ของอาเดียนซึ่งยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้อีกทั้งนายทวารชาวสเปนกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้จึงเป็นโอกาสดีที่จะเพิ่มชั่วโมงบินให้กับนายด่านไอริสวัย 22 ปีตั้งแต่ตอนนี้เลย อย่างไรก็ตามแม้คนภายนอกจะมองว่านี่เป็นช่วงเวลาการแย่งตำแหน่งมือสองอันเข้มข้นในทีมลิเวอร์พูล แต่เจ้าหนูคีวินเปิดเผยหลังเกมที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตว่าผมได้รับข้อความก่อนเกมจากอลิซงที่ส่งมาบอกว่าขอให้ผมโชคดีส่วนอาเดรียนก็ให้การสนับสนุนผมเป็นอย่างดีเขาบอกว่าผมอยู่เคียงข้างคุณ 100% และจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนใจกว้างมากๆถึงแม้คล็อปจะไม่ฟันธงว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูมือสองหงแดงจะมีการเปลี่ยนมือจากอาเดรียนหรือยังแต่หากเคเลเฮอร์ได้รับโอกาสครั้งต่อไปแล้วทำหน้าที่ได้ดีเหมือนเกมสยบอาแจกนั้นเชื่อว่าอนาคตอันสดใสคงอยู่ไม่ไกลเกินกว่าที่สองมือเคเลเฮอร์จะไขว่คว้านั่นเอง